สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเอเซียทอโต้นะคะ วันนี้มีรถ Eco Car นะคะ น่าใช้มากๆเลยคันนี้นะคะ และราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเจ้า Honda City 1.0S Turbo นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ Honda City เลยนะคะ และคันนี้ได้สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคะ รอปรับสภาพนะ ก็ก่อนที่จะพาไปดูออปชันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูออปชันนะคะ ตั้งแต่ตัวด้านหน้าของเขากันเลยนะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวโคมไฟนะคะ สภาพใหม่มากๆเลย เดี๋ยวเราล้างขัดทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเขาได้เป็นแถบโครเมียมแบบนี้นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีเลยนะ ป้ายทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะคะ ตัวบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดเลยนะคะคันนี้นะ ในส่วนของล้อของเขาก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นะคะ รัดด้วยยางดันลอปนะคะ ในส่วนของยางนะ เดี๋ยวเราดูแลให้อย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็บิ้วมาให้สีดำด้านล่างแบบนี้สวยๆเลยนะคะ มือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆสักนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกรับรอปรับนะคะ เป็นเจ้า Honda City ตัวเริ่มต้นนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างสักนิดนึง แกะโครงสร้างให้ดูเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะ เรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลย รถโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้นะประวัติศูนย์แน่นอน ตัวนงตัวน็อตนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะ ไม่มีรอยชนใดๆเลยนะคะนี่สภาพยังไม่ได้ปรับนะคะคันนี้นะเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ รอบคันเลยนะและคันนี้เขาก็บิ้วมาให้นะคะ เป็นลายไม้แบบนี้เลยนะ ค่อนข้างสวยนะคะ ก็สภาพประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดนึงนะคะ ก็กว้างๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนั่งได้หลายคนนะเบาะตอนที่ 2 ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพดีไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดเลยนะคะนี่คอนโซลสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคอนโซลสีดำแบบนี้เลย เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างกันต่อเลยนะคะ โครงสร้างฝั่งนี้นะคะเม็ดอาร์ตนะคะ อยู่ในสภาพสวยมากๆเลยสมบูรณ์นะคะคันนี้เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างค่อนข้างดีนะ รถประวัติศูนย์แน่นอนนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เลย ในส่วนของล้อนะคะ ก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดทำสปาให้แน่นอน ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคันนี้นะคะโลโก้ City โลโก้ Honda หรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ VTEC Turbo อยู่ครบชัดเจนแน่นอนนะคะ สภาพท้ายๆนะคะ เดิมสวยเลยนะ แล้วก็ตัวเสาอากาศนะคะ ได้มาเป็นแบบ ครีบฉลามนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังสักนิดนึงนะคะ ด้านท้ายนะคะก็สภาพดีๆสวยๆเลยนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในส่วนของสัมภาระนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกิฟต์นะคะ หรือว่า sealer ก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงนะ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่กันเราก็มีให้นะคะคันนี้นะแม่ลงแม่แรงมีให้ครบเลย ในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะคะ ก็เดิมๆโรงงานเลยนะคะคันนี้บอกเลยประวัติศูนย์นะคะ รถไม่มีช้ำนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอน ไม่มีตัดต่อใดๆนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ไม่มีรอยเบียดใดๆทั้งสิ้นเลย สภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบแน่นอนเลย นี่โครงสร้างฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ รีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริง สามารถดูผ่านคลิปของเอเซียได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราดูโครงสร้างฝั่งนี้นิดนึง ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขันใด ๆ เลยนะคะ รถค่อนข้างเดิมนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction ด้วยนะคะคันนี้นะสามารถควบคุมเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ นี่ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ โลโก้ Honda อยู่ครบเลยนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยใช้งานน้อยมากๆนะคะ วิ่งไปแค่ 72,135 กิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ แล้วก็ในตัวจอวิทยุนะคะ ของเขาก็ได้เป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะนี่พอเข้าโทรออกรับสายได้ปกติเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็เรามี power outlet มาให้ด้วยนะคะ ขนาด 180 โวลต์นะคะ แล้วก็รูเสียบ USB นะคะ เรามีมาให้ครบเลย ในส่วนของเกียร์เราก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มีปุ่ม Econ Mode นะคะ เป็นระบบระบายอากาศนะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือของเขานะคะ ก็ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ด้านในนะก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ กระจกใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟนะคะ เปิดได้ปกติเลยนะคันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนนะคะ ก่อนส่งมอบเรามีทำสปาให้รอบคันแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์สักนิดหนึ่ง สำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะคะ เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ VTEC Turbo นะคะ บอกเลยว่าเหยียบมันเหยียบแรงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนนะคะกรองแอร์กรองอากาศนะคะ เราดูแลให้ต่อเลยนะคะ ก็สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เป็นสภาพแรกรับนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อย่างแน่นอน แผ่นกันความร้อนไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย สติกเกอร์มอกมีมาให้ครบเลย sealer เดิมๆนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเจ้า Honda City 1.0 S Turbo นะคะ ปี 2020 นะคะ มาในโฉมสีขาวสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ 72,000 โลเท่านั้นเองบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากออกรถกับเอเซียนะคะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือใครอยากซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเอเซียได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าทักแชท inbox ได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ทุกเคสเลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ เท่านั้นเอง ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ จะหารถเก๋งดีๆ สภาพนางฟ้านะคะ แบบนี้มาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ